ลองยังสามสองหนึ่ง ฮึบ เฮ้ย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว blacxworld gamer นะครับผม นี่เราอยู่ใน kurtzpel นะฮะ เพิ่งรู้ว่ามันอัปเดตครับ ผมลืมดูเลยนี่ อัปเดตอะไร Karma Karma ใหม่ฮะ Normal จัดไปดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันดูเท่นะ มันคืออะไรอ่ะ Crimson lily ครับ ดูดิ เฮ้ย เฮ้ย ไหน เราลองไป training room ก่อน มันดูเท่มากเลยอ่ะ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลอง skill ให้ดูนะครับ มาแล้วนี่ครับผม อาวุธหน้าตาประมาณนี้ครับ skill โจมตีธรรมดา เฮ้ย เหมือนใบมีดใหญ่ปะ นี่ครับฟันรัวๆคลิกซ้ายรัวๆนะ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย เฮ้ย มันแยกสองได้ด้วย เดี๋ยวดูนะ คลิกซ้ายสามทีแล้วก็โฮนะ หนึ่ง สอง เอาใหม่ หนึ่ง สอง นี่ครับโฮ นี่ครับ แยกเป็นสองชิ้น กดคลิกขวา ชาร์จ ไหนชาร์จได้สุดดิ แล้วปล่อย เฮ้ย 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 ขอโทษนะ เย็ดเค <laughs> เท่ว่ะ W สองครั้งแล้วก็ งัดตาม มันเท่ตรงสีแดงนี่แหละ อันนี้คือ skill เอ้ยไม่ใช่ skill ดิ อันนี้คือโจมตีธรรมดา อย่างนี้นะ กระโดดใช้ skill ไม่ได้ใน normal skill ที่เรามีแรกๆนะฮะ อยู่ที่หนึ่ง เฮ้ย โอ้โห จิ้มโหจะ cooldown skill เยอะอยู่นะ อยู่ที่สอง F F มันปล่อยลูกคลื่นฮะ นี่คือ R นะ เฮ้ยทำไมเลือดเราลดอ่ะ ไม่ใช่เลือดลด มันเพิ่มป่ะ เพิ่ม ability เหรอ โคตรเท่ โคตรเท่ ผมบอกเลย กูชอบ เดี๋ยวเก็บชาร์จก่อน อยากรู้ ulti อยากรู้ ulti ผมขอ ulti ได้ไหม เราเธอ ulti มาแล้ว ลองยังสาม สอง หนึ่ง ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย แม่งเท่จัดเลยว่ะ มันเท่จังอะครับ คุณผู้ชม อ่ะ ดูดิ แต่ว่าสกิล F ไม่ไกลเท่าไหร่นะ นี้เหมาะกับระยะประชิดนะฮะมาเดี๋ยวเราลองไปดูความสามารถของสกิลนะครับเมื่อกี้เราดูสกิลไปแล้วใช่ไหม เรามาดูนี่ฮะ Ulti Surge of Sword Energy that sweep ahead ก็คือฟันดาบไปข้างหน้ารัวๆนะฮะ But Arrest นะครับ Stab stab ไปด้านหน้าและด้วยความแรงนะครับ คือพุ่งครับอ่า Consume มี Bloodlust stack when you gain three stack สามวินะครับ Bloodlust for fix of damage deal คือมันจะติด stack นะครับทำให้เราได้ buff นะ Movement Speed เพิ่ม ลด Stamina ในการที่ใช้ Stamina นะครับ นี่ฮะ ตานี้ฮะ โอ้ ดีนะ ตัวเนี้ย นี่ Crusher ครับ คือทั้งหมด ทั้งสกิลทั้งหมดครับ มันจะ stack stack เลือด stack ได้สาม stack นะ อ๋อ เราก็จะได้ buff ตามนี้ครับ แต่ว่าท่าแตกต่างกัน อืม น่าสนสุดๆ ยังไม่มี เอ่อ awake นะครับ หรือว่ามีแล้ววะ น่าจะยังแหละเพิ่งมาใช่ไหมเดี๋ยวขอผมดูอนิเมะฮีโร่ครับ อยู่ไหนนะ นี่ครับตัวใหม่ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> นี่มันคน หรือว่าตัวใหม่ยังไม่มาครับ ยังไม่ไม่มาวางเฉยหรือเปล่า น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะ นี่ครับ เห็นมุมซ้ายไหม เอ พี บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซี พี ดี พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่รู้กี่วันนะ บอกปะวะ มันบอกไหมอะน่าจะอาจจะวันหนึ่งหรือเปล่าฮะ โอเคฮะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมไปฟาร์มต่อแล้วกัน ฟาร์มต่อแล้วกัน กูเล่นเลยอันใหม่เนี่ย บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมฟาร์มนะฮะ อย่างนี้ก็ยังไม่แรงฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็แรงอยู่จิ้มอ่ะ อันนี้กันดีกว่า เคลียร์ไปไวเคลียร์ไปไวโดนสไลด์ไปโอ้ยเป็นหมื่น เป็นหมื่น นี่ไงล่ะ ใครบอกผมไม่แรง ใครบอกผมไม่แรง นี่ครับ มันขึ้น stack เห็นไหม ยิ่งเราตีมันก็จะยิ่งแบบ ยิ่งโหดอะเน้น เน้นระยะประชิดสุดๆ ไม่รู้ว่ามี skill เคลื่อนที่อย่างอื่นไหมนะ Here.
โอ้โหจิ้มอย่างแรงครับ ผมจะลองอันติใส่บอสนะ ปึ๊บ บูมโอ้ยหาย บอสกูหายจิ้ม ตูม เป็นไง นี่ครับขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยขึ้นมาอาชีพเดียวเหรอ อ๋อขึ้นมาอาชีพเดียวจริงด้วยฮะ อาชีพอื่นไม่ขึ้นครับหรือ Karma อื่นไม่ขึ้นนะ อ่า จี เอ็ม บอกมึงปั้นกันเลย นี่ครับผม ก็ประมาณนี้ฮะถ้าเราไม่ใส่ไม่ใส่อันนี้ไม่เลือก Karma นี้จะขึ้นไหม มันก็ขึ้นแต่เป็นเป็นรูป Karma ตัวใหม่อยู่ดีฮะโอเคฮะขอตัวไปฟาร์มต่อนะฮะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะ เจอก็ทักทายกันได้นะครับผม นี่โชว์ดาบไปที สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ